มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับผู้มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัย มอบใบประกาศเกียรติคุณให้พนักงานดีเด่นทั้งสายวิชาการและสายปฏิบัติการวิชาชีพ และบริหารทั่วไป พร้อมมอบใบประกาศเกียรติคุณ ผู้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย รวมทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่มีความจำเป็น โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชยาพรวัฒนศิริ อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้กล่าวว่า มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้รับการสถาปนาตามพระราชบัญญัติจัดตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้เป็นมหาวิทยาลัยในการกำกับรัฐขนาดกลาง ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงราย ใจกลางกลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง และรายล้อม ด้วยประเทศสมาชิกแห่งอาเซียน จัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ มีเป้าหมายให้เป็นมหาวิทยาลัยของอาเซียน ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ โดยปัจจุบันมีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนจากทั่วประเทศไทย และประเทศลุ่มน้ำโขง อาเซียน และทวีปต่างๆทั่วโลก เปิดสอน สิบห้า สำนักวิชา การจัดการ นิติศาสตร์ ศิลปศาสตร์ นวัตกรรมสังคม จีนวิทยา วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง อุตสาหกรรมเกษตร วิทยาศาสตร์สุขภาพ พยาบาลศาสตร์ เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ แพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ และการแพทย์บูรณาการ ซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษาไปแล้วกว่า สามหมื่นห้าพันเก้าสิบห้า คน สามารถผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ พัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ วิจัยและนวัตกรรมสู่สังคม ภายใต้การเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกผัน เพื่อตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ โดยสร้างหลักสูตรใหม่ๆ สอดคล้องต่อความต้องการของผู้เรียนและตลาดแรงงานด้านการวิจัย เพิ่มการสร้างความร่วมมือในการวิจัยข้ามศาสตร์ และเพิ่มความเข้มแข็งให้กับกลุ่มวิจัยต่างๆ ตลอดจนการสร้างความเข้มแข็งในด้านภาพลักษณ์ ด้านนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนนักศึกษาต่างชาติ นักศึกษาแลกเปลี่ยน หรือความร่วมมือกันทางด้านวิชาการ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังได้ขยายกรอบการเป็นที่พึ่งทางด้านวิชาการแก่สังคม ผ่านกระบวนการบริการวิชาการสอดคล้องกับความต้องการของสังคม ทำโครงการความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนภาคเหนือตอนบน สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและสังคม ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข ทั้งนี้ในวาระครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตั้งเป้าที่จะเดินหน้าเป็นมหาวิทยาลัยที่ตอบโจทย์ทุกการเปลี่ยนแปลง และเป็นมหาวิทยาลัยของอาเซียนที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ